สวัสดีครับเพื่อนๆมาวันนี้ก็เข้าประเด็นเลยนะครับพอดีว่ามันมีประเด็นอยู่นิดหน่อย <laughs> โอ้โหเกี่ยวกับลาวนะครับแหม เรื่องลาวนะครับไม่ใช่เรื่องราวนะครับต้องเข้าใจกันก่อนนะครับร้องห่มร้องไห้นะครับงองแงจะเป็นจะตาย <laughs> โดนเขมรโกงเหรียญทองนะครับแถมยังจับทีมฟุตบอลนะครับทีมฟุตบอลทีมชาติลาวนะครับหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำแหมมาออดอ้อนนะครับล่าสุดนะครับฟุตบอลทีมชาติลาวนะครับไม่อยู่ในสายที่แข็งสุดมหาหินเลยนะครับเพราะอะไรครับเกือบทั้งหมดนะครับเคยเป็นแชมป์มาหมดแล้ว นี่เหม็นนี่แสบสันจริงๆก็แอดมินบอกแล้วนะครับคุณไปเลือกคบกับใครคุณก็ยังกันดานอยู่แหมไปเลือกเพื่อนดีเลือกเพื่อนเป็นทาส <laughs> แถมมีนิสัยขี้ขโมยอีกนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า <laughs> สันดานโจรครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหไปยุ ตอนไปชื่นชมนะครับแบบไปชมเชยกันนะครับไปช่วยกันยกหางนะครับ <laughs> อยู่ดีๆไม่ว่าดีครับหาเหาใส่หัวหาเรื่องให้ตัวเองครับแหมกลายเป็นคนเลวระยำตำบอนปกติก็สันดานไม่ดีอยู่แล้วนะครับไอ้ประเทศกันดารนี้นะครับกล่าวหานะครับว่าอีสานเนี่ยเป็นของลาวอันนี้มั่วที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไปเจอครูบาอาจารย์คืนเจอนักวิชาการคนไหนนะครับออกมาเพื่อนพูดเรื่องนี้นะครับเพื่อนๆสามารถย้อนแย้งได้เลยนะครับเพราะอะไรหลักฐานมันชัดเจนครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยเอาดินแดนฝั่งนี้ไปในอดีตมันไม่เคยมีหรอกครับว่าแบ่งภูมิภาคแบ่งชาติแบ่งอะไรนะครับมันเป็นเมืองขึ้นของสยามทั้งหมดนะครับมันเป็นเมืองที่ส่งบรรณาการคำว่าส่งบรรณาการมันก็เหมือนจังหวัดทุกจังหวัดนะครับในทุกๆวันนี้นะครับก็คือต้องเก็บภาษีมาส่วนกลางอันนี้พอเวลามีศึกมีอะไรเราก็ขึ้นไปชนให้ขึ้นไปปกป้องให้อันนี้ก็เป็นมาแต่ยาวนานมีประวัติศาสตร์ชัดเจนครับถ้ามันไม่มีฝรั่งเศสนะครับไอ้ดินแดนเขมรกับดินแดนลาวเนี่ยมันไม่มีทางแยกออกจาก เสียมราชนะครับสุโขทัยนะครับศรีอยุธยาแล้วก็สยามไม่มีทางเลยนะครับไม่มีทางแยกออกไปได้เลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้ทำไมถึงพูดทุกเมืองเลยเพราะทุกเผ่าทุกเมืองที่เอ่ยมามันรวมมาก็คือประเทศไทยเลยนะครับก็คือชาวสยามชาวเสียมนะครับที่พูดภาษานี้นะครับภาษาพวกนี้นะครับเขาเรียกกลุ่มภาษากระไดครับหรือกระไตนะครับหรือชาวไตนะครับพวกนี้คือเผ่าใหญ่มากนะครับมีนู่นนะครับถึงไปถึงยูนานนู่นแหละครับเป็นเผ่าใหญ่เป็นภูมิภาคกว้างแต่ว่าเนื่องจากสยามนะครับหรือไทยเนี่ยมีอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทุกๆเผ่าครับเราจึงรวมเป็นชาติรวมเป็นประเทศได้อยู่ทุกวันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับกับไอประเทศลาวที่มันเพิ่งจะเกิดมานะครับเพิ่งจะได้รับเอกราชมาไม่นานมานี้หรือไอประเทศเขมรนะครับไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับในดินแดนเขมรนะครับเกือบทั้งหมดนะครับเป็นของเราหมดเลยนะครับแหมนู่นนะครับยาวไปถึงเวียดนามใต้นู่นแหละครับหลักฐานนะครับและภาษานะครับของพวกชาวจ้วงนะครับที่อยู่ในยูนานนะครับมันชัดเจนครับเพื่อนๆและพวกเราเนี่ยก็ค่อยๆแตกแยกออกมานะครับแล้วก็สร้างเผ่าสร้างวัฒนธรรมแต่ทุกอย่างทำไมรู้ไหมครับเพื่อนๆและสำเนียงนะครับแล้วก็วัฒนธรรมนะครับ แทบจะเหมือนกันหมดเลยเพราะรับจากศูนย์กลางนะครับในอดีตนะครับเสียมก๊กนะครับหรือชาวสยามเก่านะครับชาวชาวสยามโบราณนี่โอ้โหดินแดนมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับเพื่อนๆทั้งสำเนียงและภาษานู้นนะครับขึ้นไปถึงทางใต้ของจีนนะครับแถบยูนนานนะครับมีภาษาที่ชัดเจนนะครับยังพูดยังสื่อสารกันเป็นภาษากลุ่มเดียวนะครับที่แอดมินบอกนะครับกลุ่มภาษากระไดนะครับสามารถสื่อสารกันเข้าใจนะครับแล้วคนเหล่านี้นะครับชอบเรียกตัวเองว่าชาวไตนะครับก็คือมันมาจากรากเหง้าและชาติพันธุ์เผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับที่กระจัดกระจายอยู่ในภูมิภาคนี้แอดมินประเมินไว้แล้วนะครับเกือบ ห้าหกร้อย ล้านชีวิตนะครับอ่าและมาเข้าประเด็นคำว่าลาวก็ลาวเนี่ยนะครับก็คือชาวลูกหลานเราเองแหละครับเป็นเครือญาติกับเรานะครับแต่ว่าไปเอาพวกเวียดนามเข้ามาผสมครับก็เลยเรียกว่าลาวนะครับ โอ้โหแหม นึกว่าจะฉลาดไปเอาชาวยวนมาชาวยวนจริงๆก็ไม่ได้โง่นะครับแหมยวนเวียดนามนี่ไม่ได้โง่นะครับแต่พอผสมกับลาวแล้วเป็นไงครับ <laughs> ไอ้โง่เลยนะครับไอ้ที่โง่นี่ก็ไม่ใช่ว่าเพราะว่าประชาชนนะครับบอกก่อนเลยนะครับเป็นเพราะรัฐบาลแหมไปสอนให้คนเขาโง่เพราะอะไรล่ะครับต้องการปกครองแล้วคุณจะไปภูมิใจอะไรในความเป็นลาว <laughs> และก็มีบางช่องนะครับแหมเอาคลิปทำคลิปมาออดอ้อนนะครับแอดมินบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับเราจะไม่สนับสนุนทั้งลาวและเขมรทำไมรู้ไหมครับเพราะเราไม่ต้องการให้เงินของพวกเราทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะครับเพื่อนๆให้พวกมันไปสะสมอาวุธเมื่อมาเพื่อมาทำร้ายแผ่นดินนะครับของบรรพบุรุษเราที่เราปกป้องมาเราสร้างมานะครับก่อร่างสร้างมายาวนานไม่ใช่วันสองวันร้อยปีสองร้อยปีนะครับเพื่อนๆเกือบ สองสามพัน ปีนะครับดินแดนนี้นะครับที่ชาวเสียมก๊กชาวสยามอยู่กันมาเพื่อนๆไม่ต้องดูอะไรหรอกครับดูจากหลักฐานทางพระพุทธศาสนาได้ครับเรารับมาอย่างยาวนานนะครับประเทศของเรานะครับและก็หลักฐานทางวัฒนธรรมนะครับทางประวัติศาสตร์นะครับพวกเครื่องปั้นดินเผาใดๆก็ช่างนะครับโอ้โหมีมายาวนานแล้วเพื่อนๆแต่ทำไมรู้ไหมครับทำไมถึงไม่มีใครรู้ทำไมถึงนักวิชากรนักวิชาการนะครับหรือไอ้พวกนักประวัติศาสตร์มาเขียนประวัติศาสตร์กันมั่วไปหมดเลยนะครับเพราะอะไรล่ะครับก็นึกเอาขึ้นมามันมีใครเกิดทันล่ะครับคุณต้องรู้ว่าดินแดนตรงนี้มันเป็นของใครอยู่ไม่ต้องดูอะไรครับเพื่อนดินแดนเขมรกับดินแดนลาวเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ายังมีคนไทยอยู่ในดินแดนนี้เกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห แล้วมันจะไปเป็นของพวกมันได้ยังไงในขณะที่ดินแดนฝั่งไทยเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับเขมรและลาวมีแค่เออเขาเรียกว่าสำเนียงภาษาจริงๆภาษาพวกนี้นะครับมันเป็นภาษาของคนอีสานแล้วมันไหลนะครับมันเป็นภาษาของคนเหนือแล้วมันไหลไปถึงฝั่งลาวเอาตรงๆก็คือคนลาวนะครับรับวัฒนธรรมจากอีสานและภาคเหนือเราไปนะครับผสมปนเปไปนะครับแล้วแต่ว่าอาณาจักรไหนเนี่ยจะได้ปกครองและดูแลแล้วถึงจะได้ถึงได้มีวัฒนธรรมถึงได้มีอะไรนะครับที่คล้ายคลึงกันนะครับที่เรียกว่ามีเหมือนประวัติศาสตร์ร่วมกันแต่จริงๆมันไม่ใช่คือไอ้พวกลาวเนี่ยตรงๆเลยคือมันแยกแผ่นดินมันคิดการใหญ่นะครับมันอยากเป็นใหญ่มันเอาแผ่นดินน่ะดินแดนของชาวเสียมของบรรพบุรุษเดียวกันเนี่ยไปยกให้ไอ้พวกเวียดนามปะโทแล้วไปสร้างประเทศใหม่เอาตรงๆอ่ะเป็นอย่างนี้ครับก็คือแม่งคิดทรพีทรราชคิดกบฏชาตินะครับไปเอาคนเวียดนามเนี่ยเข้ามาผสม อันนี้มันไม่ได้ผิดที่เวียดนามเพราะมันผิดที่ไอ้ผู้นำลาว จริงๆเพื่อความอยู่รอดของประเทศลาวนะครับของประชาชนลาวนะครับเมื่อได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสคุณต้องเข้ามารวมกับประเทศไทยเลยโอ้พวกคุณก็จะไม่ลำบากจะไม่ยากจนจะไม่กันดารไม่ต้องขายแผ่นดินนะครับให้ชาวจีนนะครับให้พวกธุรกิจทุนจีนสีเทานะครับแล้วต่อไปในอนาคตมันจะเป็นยังไงล่ะครับและแผ่นดินนี้นะครับปกป้องกันด้วยชาวเสียมนะครับชาวสยามนะครับปกป้องกันมายาวนานเพื่อนๆไม่รู้หรอกครับว่าประวัติศาสตร์นะครับกองทัพของมองโกนะครับได้ยกทัพลงมาในแดนใต้นะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับก็มีเสียมก๊กเนี่ยแหละครับจัดทัพขึ้นไปยันนะครับกระยันกันเอาเป็นเอาตายนะครับเสียหายนะครับประชากรนะครับประชาชนนะครับเสียหายในภูมิภาคนี้โอ้โหล้มตายกันเป็นหลายแสนครับเพื่อนๆเราชนะศึกนะครับเพราะอะไรเพราะคนทางเหนือไม่เคยรบคนทางใต้นะครับแล้วคนทางใต้มันเถื่อนไอ้พวกชาวสยามชาวเสียมเนี่ยมันเถื่อนมันบ้านะครับมันสู้ตายนะครับมันไม่กลัวทัพมองโกนะครับก็มาติดแงกอยู่นะครับอยู่ทางใต้ของของยูนานนะครับว่าทำไมล่ะครับโดนยุงป่าเล่นเข้าไป <laughs> ทัพแตกนะครับเกิดโรคระบาดพากันตายนะครับโอ้โหประวัติศาสตร์มันยาวนานมากกว่านี้นะครับถ้าให้พูดตามตรงๆถ้าไม่งั้นดินแดนนี้นะครับก็ต้องมีโชชาวจีนเชื้อสายมองโกเลียแล้วเห็นทำไมมันมีแต่ชาวเสียมก๊กล่ะครับทำไมมีแต่ชาวสยามล่ะครับไปตรงไหนก็มีแต่คนพูดภาษาไทยได้นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับแม้แต่ชาวเวียดนามมาเกือบครึ่งนะครับมีชาวไตอยู่ <laughs> บอกแล้วนะครับมันมันดูหลักฐานเนี่ยมันดูชนชาติพันธุ์ก็รู้แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วพวกคุณจะมายังไงนะครับมามั่วนะครับเป็นลงเป็นลาวคนลาวเขาถึงไม่ภาคภูมิใจในความเป็นลาว <laughs> โอ้โหโอ้แล้วบ่นมายังไงเนี่ยยังไม่ได้ด่าลาวเลยน้ำตาจะไหลจะจบคลิปแล้วเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวขอร้องเพลงก่อนนะครับเจ็บปวดใจ เมื่อคนรักนั้นมาตีจากจึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหล เมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะ